สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแตงกวาและคุณครูปิ๊กในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบลักษณะและขนาดนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเล็กใหญ่สั้นยาวกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขนาดต่างๆบ้างนะคะค่ะวันนี้นะคะครูแตงกวาก็มีสิ่งของมาให้เด็กๆลองสังเกตและลองเปรียบเทียบขนาดกันดูนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูปิ๊กตอบด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะดูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูแตงกวาจะเอามาให้ดูนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะครูปิ๊กจะเป็นน้องเพนกวินค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นน้องหมาค่ะเด็กๆลองช่วยครูปิ๊กตอบสิคะ ว่าเพนกวินกับน้องหมาตัวไหนสูงคะ
เอ๊ะตัวไหนสูงกว่ากันนะ แพนกวินค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวไหนเตี้ยคะคุณครูปิ๊ก
น้องหมาค่ะ
เด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูขนาดอ้วนผอมกันบ้างนะคะ ครูแตงกวามีกบมาให้ครูปิ๊กหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
และก็มีน้องกบตัวที่สองค่ะ เด็กๆช่วยครูปิ๊กตอบสิคะว่า น้องกบตัวไหนเป็นน้องกบตัวอ้วน
เอ๊ะตัวไหนนะ ตัวนี้ใช่ไหมนะ
ใช่ไหมคะ
ตัวนี้
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ค่ะ
เด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ น้องกบตัวไหนผอมคะ
ตัวนี้อ้วนไปแล้ว แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องผอมค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งของต่อไปค่ะคุณครูมีสิงโตทะเลมาค่ะ ให้ครูปิ๊กหนึ่งตัวค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ จะมีพี่โลมาค่ะ เด็กๆช่วยครูปิ๊กดูสิคะ อันนี้เราจะมาเปรียบเทียบขนาดใหญ่กลางเล็กนะคะ เด็กๆลองช่วยครูปิ๊กสังเกตสิคะ ว่าตัวไหนเป็นตัวใหญ่คะ
ตัวที่หนึ่งค่ะ
เด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวไหนมีขนาดกลางคะ
ตัวที่สองค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้าย เป็นตัวที่เล็กที่สุดค่ะ
ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวเล็กที่สุดเลย
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะสังเกต เด็กๆสังเกตยังไงคะคุณครูปิ๊ก ครูปิ๊กสังเกตยังไงคะว่าตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็กตัวไหนกลาง
ดูที่ขนาดค่ะ เห็นไหมคะ
ไหมคะเด็กๆลองสังเกตนะคะ
ตัวนี้ จะมีขนาดที่ทำไมที่สุดคะ
ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่เลย
ตัวนี้ก็จะรองลงมา เห็นไหมคะ จะมีขนาดเล็กลงมา และตัวสุดท้ายก็จะเป็นน้องเล็กสุดเลย เห็นไหมคะ ตัวจะเล็กที่สุดเลย
เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดกลางก็คือขนาดรองลงมาจากขนาดที่ใหญ่ แต่ก็ใหญ่กว่าขนาดที่เล็ก ใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่าขนาดกลางนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับใกล้และไกลค่ะ ครูแตงกวาจะมีของมาให้ดูนะคะ ตัวที่1ค่ะ ครูแตงกวาจะวางไว้ตรงนี้นะคะ และตัวที่2ค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ตัวที่3ค่ะ เด็กๆช่วยครูปิ๊กสังเกตนะคะ ตัวไหนที่อยู่ใกล้ ตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ อยู่ใกล้มากที่สุดเลย เห็นไหมคะ หยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ
และตัวไหนอยู่ไกลคะ
ตัวนู้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ
โอ
อยู่ไกลมากจนหยิบไม่ถึงเลย
้ เห็นไหมคะ ไม่ถึงเลย สิ่งของที่อยู่ใกล้ก็คืออยู่ ใกล้ๆตัวเด็กๆ เด็กๆสามารถจับได้และมองเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ แต่ถ้าสิ่งของสิ่งไหนอยู่ไกลออกไป สิ่งของสิ่งนั้นหมายถึงว่าอยู่ไกลจนเด็กๆรู้สึกว่าจับไม่ได้ อันนี้เราเรียกว่าไกลนะคะ แล้วก็จะมองเห็นของชิ้นนั้นเล็กลงด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับใกล้และไกลนะคะ เด็กๆ ครูแตงกวามี ตุ๊กตาตัวเดิมเลยค่ะ วางไว้ให้ตรงนี้นะคะ เด็กๆช่วยครูปิ๊กดูด้วยนะคะ ตัวที่2ค่ะ และตัวที่3ค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ช่วยครูปิ๊กสังเกตนะคะว่า ตุ๊กตา3ตัวนี้ตัวไหนอยู่ใกล้ครูปิ๊กคะ
ตัวนี้ค่ะ อยู่ใกล้เห็นไหมคะ หยิบได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะ อยู่ใกล้ก็คืออยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเอง เราสามารถหยิบจับเขาได้และก็มองเห็นเขาอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ตุ๊กตาตัวไหนอยู่ไกลคะครูปิ๊ก
ตัวนู้นค่ะ เห็นไหมคะ ไม่สามารถหยิบได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะ ตุ๊กตาที่อยู่ไกล ไกลก็คือสิ่งของสิ่งนั้นอยู่ไกลตัวเรา จนเด็กๆไม่สามารถที่จะไปหยิบไปจับได้นะคะ หรือว่าเวลาเด็กๆมองของสิ่งนั้น ของสิ่งนั้นที่อยู่ไกลก็จะมีขนาดที่เล็กลงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้เกี่ยวกับด้านซ้ายและด้านขวากันบ้างนะคะเด็กๆ คุณครูแตงกวามีตุ๊กตามาให้คุณครูปิ๊ก2ตัวค่ะ อย่างนี้นะคะ และครูแตงกวาจะให้คุณครูปิ๊กนั่งเหมือนที่เด็กๆนั่งมองครูแตงกวาอยู่ค่ะ โดยครูปิ๊กจะนั่งหันหลังอย่างนี้นะคะ และเด็กๆยกมือตามที่คุณครูปิ๊กยกนะคะ เดี๋ยวครูแตงกวาจะบอกให้คุณครูปิ๊กยกตุ๊กตาที่อยู่ในมือขวาขึ้นมาค่ะ เด็กๆยกมือขวาค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะครูปิ๊กยกมือตุ๊กตาที่อยู่ด้านซ้ายขึ้นมาค่ะ เด็กๆยกมือซ้ายตามครูปิ๊กนะคะ เอามือลงค่ะ เอาใหม่อีกครั้งนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ เด็กๆยกหรือยังคะ เก่งมากค่ะ เอามือลงนะคะ ต่อไปค่ะ ยกมือขวาค่ะ เด็กๆยกหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายและด้านขวาของเรา เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลองทำในแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ เด็กๆ เด็กๆหยิบสีขึ้นมาค่ะ และเปิดหน้าตามตัวอย่างครูแตงกวานะคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเจอแล้วมาดูหน้าที่1กันค่ะ ดูนะคะ หน้าที่1เขาบอกว่า ระบายสีภาพที่สูงที่สุดในแต่ละข้อนะคะ ดูนะคะ ภาพที่1นะคะ เป็นตู้นะคะ ข้อที่1มีตู้อยู่2ใบนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าตู้ใบที่1หรือใบที่2ใบไหนสูงที่สุดคะ เก่งมากค่ะ ใบที่1เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายสีใบที่1นะคะ ระบายสวยๆเลยค่ะเด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆระบายไปนะคะเด็กๆ ระบายให้เต็มเลยนะคะ ระบายให้สวยๆเลย เด็กๆเลือกสีได้ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ คุณครูไม่ได้กำหนดสีนะคะ นี่นะคะ ระบายให้เต็มเลยค่ะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เด็กๆต้องใจเย็นๆค่ะ ค่ะ แล้วมาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาก็ถามว่าเด็กคนไหนสูงนะคะ เด็กๆลองตอบดูนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วระบายสีเด็กคนที่สูงนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เด็กๆ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆระบายสีภาพที่เตี้ยที่สุดนะคะ ข้อที่1มีพัดลมอยู่2ตัวนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าพัดลมตัวไหนเตี้ยที่สุดคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆระบายพัดลมตัวที่เตี้ยที่สุดนะคะ เด็กๆเลือกสีได้เลยนะคะ ระบายให้เต็มนะคะ ไม่ต้องรีบ ต่อมาข้อที่2นะคะ มีต้นมะละกออยู่2ต้นนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่ามะละกอต้นไหนเตี้ย เด็กๆลองสังเกตแล้วก็ตอบนะคะ อย่าลืมระบายสีสวยๆนะคะ เด็กๆ หน้าต่อไปนะคะ ขีดกากบาทลงในช่อง ว่างใต้ภาพเด็กที่มีรูปร่างอ้วน เด็กๆดูสิคะว่ามีเด็ก ที่มีรูปร่างอ้วนกี่คน คนไหนนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คนที่กินไอศครีมอยู่ กากบาทเลยนะคะ กาใหญ่ๆเลย ต่อไปนะคะ ดูสิคะ มีคนไหนอีก ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงที่ถือ ซองขนมอยู่นะคะ ค่ะหน้าต่อไปนะคะเขาให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่มีขนาด ตามที่กำหนดให้นะคะ ของที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ดูนะคะ มีสามเหลี่ยมอยู่นะคะสามเหลี่ยมชิ้นไหนคะที่ใหญ่ที่สุด ถูกต้องค่ะด้านหลังใช่ไหมคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ของที่มีขนาดกลาง ขนาดกลางนะคะเด็กๆมีกระป๋องแป้งอยู่เด็กๆสังเกตนะ มีกระป๋องที่1 2 3 4และ5เด็กๆว่ากระป๋องไหนคะ ถูกต้องค่ะกระป๋องที่2นะคะเด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะครูแตงกวาจะอ่านให้ฟังและเด็กๆลองตอบเองนะคะ ของที่มีขนาดเล็กที่สุด มีห่วงยางอยู่นะคะเด็กๆตอบห่วงยางที่เล็กที่สุดนะคะ เด็กๆหาเจอแล้วอย่าลืมวงกลมเขานะคะ ค่ะเด็กๆมาดูหน้าต่อไปนะคะ จงขีดทับ ภาพตามคำสั่งด้านหน้า นะคะ ข้อที่1อ้วน มีลูกหมูอยู่3ตัวตัวไหนคือลูกหมูที่อ้วนคะ เก่งมากค่ะลูกหมูตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะขีดทับค่ะ นะคะแล้วข้อต่อไปนะคะเด็กๆลองให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านให้ฟังนะคะแล้วเด็กๆลองคิดเองนะคะ ค่ะหน้านี้นะคะเราจะมากากบาทภาพนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยกากบาทภาพสิ่งของที่เบากว่าใน แต่ละภาพเบานะคะเบาก็มีน้ำมี เด็กๆลองดูภาพที่1นะคะ เบา มีหุ่นยนต์กับส้ม เด็กๆจะเห็นตาชั่งใช่ไหมคะ เป็นไม้กระดกนะคะ เบาก็คือลอยขึ้นไปใช่ไหมคะ หนักสิ่งของที่หนักมันต้องเป็นยังไงคะ อยู่ด้านล่างสิ่งของที่เบาต้องอยู่ด้านบนค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องกาหุ่นยนต์หรือส้มคะ เก่งมากค่ะเราต้องกาส้มค่ะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะอีก2ข้อนะคะ หน้าต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆระบายสี ภาพที่ใกล้ตัวเด็กด้วยสีแดง สีแดงนะคะเด็กๆและไกล ตัวเด็กด้วยสีน้ำเงิน เรามาเริ่มที่ใกล้ก่อนนะคะเด็กๆครูแตงกวาบอกแล้วว่าถ้าใกล้เนี่ยคือเป็นไงคะ ใช่ค่ะเราจะมองเห็นเขาชัดเจนแล้วก็ใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องระบายรถคันแรกค่ะด้วยสีแดงนะคะ ระบายรถคันแรกด้วยสีแดงเลยค่ะ ค่ะระบายอันที่อยู่ไกลด้วยสีน้ำเงินนะคะเด็กๆเห็นไหมคะข้อต่อไปเด็กๆลองสังเกตนะคะแล้วเด็กๆลองระบายเองนะคะ
ค่ะแบบฝึกหัดของเราวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆกันนะคะ
ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูแตงกวากับครูปิ๊กขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ